สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูชุดแต่งนะครับ ตรงรุ่นของ Benelli Leoncino 500 นะครับ จะเป็นชุดแต่งตรงรุ่นงาน cnc นะครับ จะเป็นตัวฝาปิดปั๊มเบรกหลังนะครับ งาน cnc นะครับ ตัวเดิมจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ขึ้นรูปเป็นฝาปิดมาให้นะครับ จะทนทานแข็งแรงนะครับ งานจะมีตั้งแต่สีดำสีแดงแล้วก็สีเงินนะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดหม้อน้ำนะครับ ตัวเดิมจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวของแต่งจะเป็นงานอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นงาน cnc ขึ้นมานะครับ งานจะมีสีดำสีแดงสีเงินนะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดปั๊มเบรกหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ งานจะมีสีดำสีแดงแล้วก็สีเงินนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการ์ดไฟหน้านะครับ งานจะเป็นอลูมิเนียมทำสีดำด้านมาให้นะครับผม ป้องกันก้อนหินนะครับ กระเด็นใส่ไฟหน้าทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับผม เป็นขาจับตรงรุ่นมาให้นะครับ เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับผม ตัวนี้จะเป็นชุดจับใต้โคมไฟนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวชุดยึดจุดยึดชิว สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ